โอ้ยคนขึ้นซามากสวัสดี <laughs> เลขว่าเขาคนขึ้นซาได้บอก โอ้ย แม่ เราเก่งงวดนี้ตายหนูบอกเลยป้าดจะเป็นตัวกูฮักตัวเนี้ย ว่าเลขบ่มีศูนย์พะนะ เลขมาตั้งแต่ก่อนโมงคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอคนก่อนเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะตัวคักตัวแน่ นะคะตัวอัน ว่าเลขบ่มีศูนย์พะนะศูนย์มาตั้งแต่ลางพี่ เออ บอกกับบ่เก่งใส่บอกกับบ่เก่งใส่ศูนย์แล้ว บา บาติบาอัน บาเลขบ่มีศูนย์เนาะกับกับบ่เก่งใส่เลย นะคะบ่เก่งใส่ศูนย์เลยแต่ว่าศูนย์เก่าอ่ะเป็นเลขอันอยู่แล้วล่ะ สวัสดีทุกคนนะคะเข้ามาแล้วแชร์นะ หนูบานูสิให้ตองงวดเด้อเพราะว่า ป้า หนูให้เจ็ดเจ็ดออกเจ็ดสอง มีมีคนมีคนบาอยู่ในไหลอยู่ในบาระวังเจ็ดสองเด้อภาษาหนูบริสุทธิ์เจ็ดสองจักบาท นะคะงวดนี้เอาไม่เด้อ สัญจรก็ไม่เข้า ไม่เข้าสักตัวเลขสัญจรนะคะบอยสิเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามเอียงกระซัง เออถ้าว่าถ้าว่าสิออกเลขล็อกล็อกจังสิจักสิจักสิแลนไปยัง ก็บ่เข้าใจ สี่งวดเนี้ย สี่งวดนี้จะมือตาย สามงวด งวดแรกไม่เท่าไหร่งวดแรกคนยังไม่รู้ ว่ายังไง เดี๋ยวเดี๋ยวหนูสิให้ตองงวดเด้องวดนี้รับรองบา เลขอ่านหลายกว่าเก่าหนูบอกเลยถ้าเฮาบ่มาถ้าเฮาถ้าเราไม่มาให้ตั้งแต่เนิ่นๆ คือตายหนูบอกเลยคนบ่ได้ซื้อแล้วก็ไปหาซื้อให้มันทัน นะคะไปหาซื้อให้มันทัน เลขนะ หนูสิบอกให้ตั้งแต่เนิ่นๆเลยหนูสิบอกสองตัวก่อนเด้อสามตัวเดี๋ยวรอจักประมาณรอประมาณวันที่เจ็ดที่แปดเด้อ แมนสามตัวของหนูน่ะไปเข้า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 เลขท้าย ไปเข้าเลขท้าย ไปเข้าเลขท้ายเนาะเก้าเจ็ดหนึ่งป๊าดหนูแบบหัวใจหักบามเลย หนูบาจังได้กับโบมาแล้ววะ เออกูซวงแล้ววะ เลขออกเก้าศูนย์มาหนูรู้เลยว่าเลขล็อกบนนี่ยิ่งจะล็อก อืม บนสองเจ็ดสอง นะคะเลขเจ็ดเนี่ยปีนี้ถือบ้าหลาย เลขเจ็ดถือบ้าหลาย อืมเสียดายมันไปออกเลขท้ายโอ้หนูเสียดายแห้ง เออมันไปออกเลขท้ายแม่ ออกออกออกเก้าเจ็ดหนึ่งด้วยนะ อืมหนูหนูซื้อไปเท่าเดิมหนูนั่นแหละหนูกับบ่มั่นใจเลขสามตัวเนาะแต่ถ้ามันออกเลขหามแบบเนี้ยหามเนาะเขาเรียกว่าหามเนาะสองเจ็ดสอง ถ้ามันออกหามแบบนี้คนบ่ค่อยมาถือเลขสามตัว ใครอยากได้ต่องวดให้พิมพ์ว่าต่องวดขึ้นมาหนูสิให้หนูสิฝ้าวให้ไปซื้อก่อนเด้อ ฝ้าวให้ไปซื้อก่อน แล้วกะไผหาได้กะหาไผหาบ่ได้ก็ให้หา นะคะเด้อหนูให้ตองวดเลยพิมพ์คำว่าตองวดขึ้นมา หนูจะให้สองตัวไปไปไปหาซื้อตองวดก่อน เพราะว่างวดนี้จังได้กับบ่ม่มดอก อืมสวัสดีค่ะ ขอโทษแล้วก็ขออภัยทุกทุกคนนะคะหนูว่าหนูว่าหลายคนกับผิดบังหลายเติบอยู่ เพราะว่าหนูคิดว่าหนูเก่งสุดยอดแล้วเด้แต่มามามาบ่ตามโพเลย หนูบอกเลย มาไม่ตามโพเลยเนาะแม่เนาะหนูก็ว่าพระหนูจนงงเนาะหนูจนงงว่าเอ้าเลขคือบ่มาตามโพว่ะบ่โพเลยค่ะ บางคนเนี่ยบอบอกว่า สัญจร ถ้าสัญจรนี่ยังไงก็ต้องมา ยังไงก็ต้องมา จังหวัดนั้นถูกไหมเออ ยังไงก็ต้องมาจังหวัดนั้น เลขสัญจรได้ค่ะ ยังไงก็ต้องมาสัญจร จังหวัดนั้น ไม่งั้นเขาจะเอาไปทำไมเนาะแต่ว่าถ้าล็อกแรงปะนี่กะ แต่กะเจ้าสิไปเฮ็ดหยังมันแหมความหมายนะนะคะจักสิจักสิจักสิแลนไปเฮ็ดหยังหนูก็บ่เข้าใจแม่นบ่เอาจักสิจักสิแลนไปเฮ็ดหยังหาลางคนก็เว้าถูกอยู่เด้ถ้าสิออกเลขล็อกออกเลขล็อกมานี่สี่งวด แต่งวดแรกอะงวดแรก งวดแรกคนยังบ่ทันได้รู้ไง ว่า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 เลขมันจะล็อกเลี่ยงกันแบบนี้บัดนี้คนจับทางถูกแล้วบัดนี้ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเด้อว่ามันจะเหมือนเดิมไหมขอโทษทุกคนด้วยนะนะคะอู้หนูหนูผิดพลาดอีหลีแล้วทีเนี้ยเลขเลขออมสิน ออกใช่ไหมออกสี่ห้าหนึ่งหนูก็เลยบายาบาเลขออกหาหนึ่งเด้อหนูบาเพราะว่ามันมีแนวโน้มที่ที่จะมาที่จะไปได้ค่ะ ที่จะเป็นไปได้ อีหลีเด้นะคะไพ่บ่ตามหนูบริบาเด้อค่ะ เนาะเก้าศูนย์เนี่ย พวกหนูบอกตั้งแต่ตองวดแล้วเก้าศูนย์เนี่ย พวกหนูพูดตั้งแต่ต่องวดแล้วว่าจังได้กลับมาแต่ว่าหนูบ่ได้บอกคน เพราะว่ามีคนมาบอกหนูว่า เลขงวดนี้บ่มีศูนย์อืมอย่าว่าหนูเด้อคันมักงวดหน้ามักนำหนูก็ค่อยซื้อนำก็ได้หนูบ่ได้ว่าดอก แต่ว่าอย่าอย่าอย่าว่าอย่าด่าลูกนะคะ ตามตลอดค่ะ ขอบคุณนะค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ งวดหนาวไหมงวดหนาวไหมงวดนี้พิมพ์คำบาตองวดขึ้นมาให้หนูเนี่ยหนูน่ะเสียดายแม่หนูปอเนี่ยจะเป็นคนที่เสียดายเลยนะ จริง ๆ หนูให้ตองวดเลยล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี่เลขอัน ประมาณ เลขนี่มีร้อยกว่าคู่เนาะเลขมีร้อยคู่ แต่ว่า อันไปแล้วแปดสิบห้าคู่ เสื้อหนูนี่งวดนี่ งวดนี้ได้เร็ว ได้เร็วไปหาซื้อไว้ ได้เร็วไปหาไว้เลยไปหาเลยค่ะ ได้ตัวใด ถ้ามักซื้อ ถ้าบ่มักผ่าน หนูบอกไว้ก่อน หนูสมมติว่าหนูให้แล้วอะหนูให้แม่ปุ๊บ แม่บ่มักแม่บ่ต้องซื้อเลย ส่วนไผมักไปหาซื้อเลย เอาตามงบเจ้าของ เนาะเอาตามงบเจ้าของไปเลย บอบอต้องบอต้องมาฟิกเวลาแต่ว่า ส่วนตัวหนูหนูสิบอกเลขสองตัวก่อนหนูสิบอกต่อตองวดเลยใช่ไหมคะเคยถือสามตัวท้ายรัฐบาลน้ำคุณปอโอ้ยขอบคุณค่ะ ไปหาซื้อใบเด้อ ตัวนี้ละรัฐบาลนะหาตัวแซ่เอา หาตัวแซ่เอาเด้อ ถ้าสิถ้าอยากถ้าอยากเรียนเลขสามตัวไปหาตัวแซ่เอา พร้อมแคปแล้วพิมพ์พร้อมให้ปอหน่อยหนูสิแคปแล้ว จัด แคปหน้าจอค่ะคุณแม่ หาตัวใส่เอาเด้อค่ะ หาตัวใส่เอาเด้อคุณแม่ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอค่ะคุณแม่แล้วพิมพ์ห้าเก้าขึ้นมาให้หนูหน่อย หนูให้ต่องวดไปเลยจ้ะเลิศเลิศจ้ะ แคปหน้าจอนะ หาซื้อไปโหลดเด้อค่ะหาซื้อไว้เลย ชอบซื้อนะคะคุณแม่นะไม่ชอบผ่านได้เลย แคปหน้าจอค่ะ รัฐบาลชอบซื้อ ใครอยากได้ใครอยาก ใครอยากจับใส่สามตัว จับใส่เอา เดี๋ยวหนูสิมาบอกสามตัวเด้อวันที่แปดเจ็ดไหม เจ็ดวันหาวันจันทร์หกวันอังคาร เจ็ดวันพุธแปดวันที่แปดเด้อที่แปดตอนสองทุ่มเราเจอกัน เนาะแปดตอนสองทุ่มเราเจอกัน อ่า หนูขอโทษเด้อค่ะรอบที่ผ่านมานะคะหนูขอโทษเด้อ ไผไผนำหนูที่ว่าผิดหวังนะคะหนูก็ขอโทษหลายๆเด้อคุณแม่อย่าด่ากันเด้อค่ะ